หัตถศิลป์ไทย มรดกแห่งความภาคภูมิใจ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศร่วมสนับสนุน หัตถศิลป์ไทยก้าวไกลสู่สากล ไผ่สีสุกที่อยู่รอบบ้าน คือวัตถุดิบชั้นยอดของงานจักสานหลากหลายรูปแบบ และหากเอ่ยถึงงานจักสานของป้าพะเยา ชาวบ้านตำบลกลางแดดต่างรู้กันดีว่า เป็นงานจักสานที่มีครบทั้งความแข็งแรง ทนทานและสวยงาม
ของป้านี่เขาจะสั่งนะต้องทำเองนะแพงไม่ว่าเขาจะสั่งมาอย่างนี้เลยนะ
ทำไมฮะ
ของป้ามันสวยอะ ถ้าของดีเนี่ยมันจะแพงมันทำยากนะลูก มันละเอียดทำกว่าจะได้อะ
คุณป้าทำเครื่องจักสานนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
30 กว่าปีแล้วค่ะป้าดูจากลูกกระบุงแล้วป้าก็มานั่งทำเองอะไรเงี้ยเห็นอะไรมาก็มาทำ
ฝึกทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเองเลยครับ
ช่วยตัวเองพ่อเขาไม่ให้ทำอะแต่ป้าจะทำ
ทำไมครับทำไมคุณป้าถึงอยากทำ
ก็มันอย่างไงอยู่ว่างๆเงี้ยเราก็อยากจะทำอะไรเป็นให้มันดูว่าเราทำอะไรได้ทุกอย่างเราจะเป็นอะไรเราต้องทำ เราเห็นอะไรมาเราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
แบบต่างๆนี่เอามาจากไหนครับ
ก็ไปดูตรงโน้นมั่งตรงนี้มาออกเองมั่งอะไรเงี้ยทำมาแล้วมันก็ดีเนาะจะทำแบบใหม่ๆเรื่อยๆอ่ะ ป้าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ไง นะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่หยุดก็แค่นั้นแหละ เราอยากทำนึกว่าจะทำอะไรเราต้องทำ เราไม่ต้องท้อแท้ใจ คือว่าเขายังเห็นว่าเรานี่ทำได้อะไรเงี้ย เราจะต้องทำต่อไปให้ดียิ่งกว่านี้อีก
คุณป้ารักอาชีพจักสานนี้มากแค่ไหนครับ
ก็มากแบบว่า ก็ทำไปว่า ก็คงจะเป็นชั่วชีวิตเนี่ย
เพราะอยู่กับงานจักสานมาทั้งชีวิต ป้าพะเยาจึงสอนให้คนรุ่นหลังได้มองเห็นถึงคุณค่าอันลึกล้ำของลำไผ่ ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยอย่างใกล้ชิด นี่จึงเป็นอีกหนึ่งคุณค่าของศิลปิน ที่นอกจากจะเป็นผู้สร้างสรรค์แล้ว ยังเป็นผู้ให้อีกด้วย
แล้วอยากทำแล้วก็อยากให้คนที่รุ่นหลังๆมันเป็นน่ะเราสอนเขาเนี่ยเขาจะได้ไปมีอาชีพหนูจะได้มีวิชาติดตัวไปต่อไปข้างหน้าสอนคนอื่นไปได้ช่วยเหลือเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ภูมิใจตรงนี้ไง